อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น
TI 10น้องบาสชยานนท์ศรีวงศ์จากลำพูน TI 11ฟีฟ่านภัสรวี จันระวังจากเชียงราย และเนื่องจากในรอบของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีน้องที่ได้คะแนนเท่ากัน เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะมี TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 14 คนที่ 42 ครับ น้อง ปั้นครับนายจักรชัยหอจากจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเสียงดังอีกครั้งหนึ่งให้กับน้องๆทั้ง 42 คน
ขอเป็นกำลังใจและฝากความหวังไว้กับทุกคนนะครับ ในฐานะ To be Number One Idol หรือแกนนำของแกนนำในบทบาทการเป็นต้นแบบ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับสมาชิก To be Number One นับล้านทั่วประเทศ ที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนเก่งและคนดีของประเทศชาติต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกนะครับ
คือเราต้องมองในหลาย ๆ แง่ว่าเราจะสร้างเด็กขึ้นมาเนี่ยเขาต้องพร้อมที่จะออกไปข้างนอกเป็นตัวแทนของโครงการ ด้วยความสมบูรณ์ที่จะ สามารถทำให้คนอื่นเห็นแล้วก็ยอมรับเขาได้
น้องๆบางคนอาจจะมีทักษะเต้นมาบ้างแล้วหรือเต้นใน TikTok เดี๋ยวนี้มีโซเชียลเยอะ ครับ คราวนี้มันจะแตกต่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นการทำงานจริง ขึ้นเวทีจริง และไม่ใช่งานเดี่ยว เป็นงานกลุ่ม เราก็จะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
ขอเสียงดังๆเลยนะครับ ต้อนรับ To be Number One Idol รุ่นที่ 13 ครับผม ขอเสียงดังๆกับ Empress เย้ขอบคุณมากๆนะครับน้องๆครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
ขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ
1 ปีแห่งความผูกพันกับ TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 13 ครับผม เริ่มต้นนับตั้งแต่วินาทีนี้นะครับ บ้านหลังนี้เราเปิดประตูเพื่อที่จะให้กับน้องๆทุกๆคนเนี่ยนะครับ ได้มาเรียนรู้ฝึกฝนทักษะด้านต่างๆ ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้พวกเขาเติบโตไปกลายเป็น TO BE NUMBER ONE IDOL การเป็นไอดอลแกนนำของแกนนำที่จะนำประสบการณ์ทั้งหมดนี้นะครับ ไปส่งต่อเยาวชนทั่วทั้งประเทศ เพราะนี่คือประณิธานขององค์ประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับ สัปดาห์แรกเราจะไปเจอความสามารถของพวกเขาพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน กับคอนเสิร์ตจากน้องๆในรุ่นที่ 14 ที่ JJ Mall นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าว การเปิดตัว TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 14 ประจำปี 2567 ทุกๆคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมนะครับว่า ความฝันคนรุ่นใหม่ต้องทั้งเก่งและดี To be number one สวัสดีครับ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่